เอาลูกนี้ เอาลูกนี้เอาลูกนี้ เก้าสองเฮ้ยทะเบียนรถ
เก้าสองสามสี่ตัว ดอกจันสองท้ายๆนู่น
หนูเขียนได้หน่อยลูกร้อยยี่สิบมะนาว พอดีหุ้นกันกับเพื่อนไงเดี๋ยวมันโกง
<laughs>
เออถ้าไม่เขียนบิลมันมันไม่มันมั่วไงพี่เอกถ้าไม่เขียนบิลมันมั่ว
ไม่โกง
มันมัน
เก้าสามหรือเก้าสาม คือต้องดูต้นทุนก่อนใช่ไหม
เก้าสอง
ใช่ถ้าไม่เขียนบิลมันมั่วไงเวลามานับมันนับเอาเอาที่มีบิลไงแต่ไม่มีบิลมันไม่ให้ไง
เออไม่รักไม่เคยรักตังรับรักแต่ตังเมีย
อ๋อ
ตังเพื่อนไม่รัก
ระวังรถระวังรถ
ตังเมียตำรวจไม่จับ
ตังเพื่อนไม่รัก
ไม่รัก
แต่ว่าตังเมียน่ะรักประจำ เอาร้อยยี่สิบบาทเอาถือไว้ด้วยมึงอ่ะบินอ่ะ ได้อันนี้สวยลูกเอานี้นะ สดสดพี่เอกดูดิ ดูขั้วดิเนี่ยดูขั้วดิ
อ๋อมะนาวต้องดูขั้วเหรอ
ใช่ขั้วก็เด็ดใหม่ๆไงใช่ป่ะเออ ไม่รู้อีกเหรอ
ไม่รู้ครับพี่ยา
สามลูกน้ำเต็มกะละมัง
สามลูกน้ำเป็นกระมัง
<laughs> โอ้
เพราะอะไรรู้ป่ะ
น้ำฝนหรืออะไรพี่
ไม่มันเอาไปบีบในน้ำที่มีน้ำอยู่แล้ว
อ๋อกะละมังมีน้ำ
อ่าสามลูกเต็มกะละมังก็มันบีบในน้ำที่มีกะละมังอยู่แล้ว
<laughs> โอ้โห
อ๋อ
กะละมัง
บ้านหลังคารั่วแน่เลย
แต่ความเปรี้ยวมันเปรี้ยวเท่ากันจริงๆลูกค้ามันอยู่ที่คนเลือกซื้อเนาะ ใช่จริงๆร้อยยี่สิบบาทใช้กันทั้งหมู่บ้าน เออแล้วมันใหม่ดูดูขั้วดิเวลาเลือกนะเลือกตรงขั้วใหม่ๆสดๆนะเนี่ย ขั้วขาวๆอ่ะนี่เนี่ยดูเด็ดดูเด็ด ขั้วขาวแสดงว่าเขาเพิ่งเก็บมาเมื่อเช้าแล้วมาขายตอนเย็น ใช่ เก็บเอาของนะ
ได้อืม
รวยเลยมึงอะ
นี่รวยเลย
ใครอยากเห็นพี่ญา
หกสิบบาท
ซื้อผักราคาถูกนะ คอมเมนต์มาเลยก็ดูจากที่ไหนคอมเมนต์มาเลย
หกสิบบาทเหรอ
พี่ยา
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ด้วย
เอาหมดเลยเหรอ
เพราะว่า
มึงใส่ถุงด้วยมึงใส่ส้มตำด้วยไง
พรุ่งนี้วันเสาร์ นี่วันเสาร์ไม่ตาม
พรุ่งนี้วันเสาร์ไง
ใช่วันเสาร์ขายดี
รู้ว่าจะดูใช่ไหมเนี่ย
เอาไปไปไว้สามลูกเลย พอไหมสามถุงมึงว่า
เอาไปให้สี่ถุงอ่ะ
ถ้าไม่ถ้าไม่หมดเอาไปทำอะไร
ทำอะไรครับ
น้ำพริกอ่อง
อืม
เชื่อกูไป
อืม
ไปสี่ถุง
สี่ถุง
ตีถุงเลย
สี่ถุงเลยถ้าขายไม่หมดเอาไปทำน้ำพริกอ่อง
อ่อง
อืม
ไป
มันตลาดไทยครับ
เขียนบิลให้หน่อย
พี่ยามาซื้อของที่ตลาดไทยครับของมันเลยถูก
เขียนบิลนะ
อืม
เนี่ยกำลังตำส้มตำกำลังดีเลยอ่ะ
<laughs>
อันนี้ยังแพงกว่าเลยนะเห็นไหม
อันนี้มันมันแพงกว่าเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันยังมันยังไม่สุก
อ๋อมันยังมีเวลา
คือมันยังมีเวลาแต่เนี้ยต้องขายเลยแล้วตำเลยซื้อไปแล้วต้องตำเลยแล้วก็ไปทำน้ำพริกอ่องก็ได้
อันนี้ยังขายได้หลายวัน
อันนี้ขายได้เขาขายวันเดียวหมดแล้ว
นี่ค่อยๆไป
พี่เอก
ถูกไปก็ยังต่ออีกนิดนึง
พี่เอกเขายังเขาขายวันเดียวหมดแล้ว
อ๋อมันเป็น
เออเขาไม่ขายหลายวันหรอก
มันเป็น
อ๋อ
เขาขายวันเดียวพอ
พ่อค้าแม่ค้าก็อย่างนี้แหละ
ดูจากสงขลาค่ะสวัสดีครับ
ไหนล่ะแม่ค้าแม่ค้าบอกเลยเขาไม่โกหกร้านเนี้ยซื้อเลย
ยัง
ของเก่าอะไม่ของใหม่ลองดู
ของใหม่นี่ไง
นี่นี่เพิ่งตัดเมื่อเช้าเลยครับ
ใช่เขาเพิ่งตัดมา
อืม
เอาไปเอาไป เอาไป
กดไลค์กดแชร์
เอากี่ถุงสาม
แม่ค้าว่างไหมครับ ว่างไหมครับ ไปหั่นให้ด้วยไปแกงพรุ่งนี้
ให้ปอกเอาปอกเอาเขียนให้หน่อยเอาเอาถุง
<laughs> บอกใครได้ด้วยไง
ไหนว่าหน่อไม้
แม่ค้าใจดี
สวัสดี สองร้อยเก้าสิบเอ็ดท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไม่ปอกสิเอาไปขายอย่างนี้เลย
ต้องไปดู
ไม่ปอกไม่ต้องปอก
อ๋อเนี่ยเนี่ยขายเป็นห่อเหรอ
ขายเป็นลูกไปเลย
อ๋อคิดว่าไปแกง
เสื้อแดงแฟนพี่ยาไม่ใช่
แกงด้วยนะ
ห้าถุง มันจะเอาห้าถุง
เพื่อนพี่ยาไม่ใช่แฟนพี่ยานะเพื่อนพี่ยา
แกงด้วยนะผมอยากกิน
เรือมันหันมันมีอยู่แล้ว
มันบอกว่าถ้าเหลือไปไหนไปแกง
อืมใช่แกงได้
เนี่ย เอาห้าถุงเขียนบิลลูก
พี่ยาเออพี่ป๋องซื้อไปเลยผมส่งอุดหนุนด้วยผมจะให้แม่ต้มหน่อไม้
พี่ยาคนคนใต้
ได้
พี่ยา
เออแม่ต้มหน่อไม้อร่อย
หนึ่งสองสามเขียนว่าหน่อไม้แปดร้อยแค่นั้นเดี๋ยวลูก
ดูจากหนองคายครับคุณนายตั๊ด
เขียนยัง
พี่เอกเสียงพี่ยา
ตลาดไทยครับตลาดไทยใครอยากเจอ
แตกๆค่ะอ้าวเหรอ อ๋อพี่ยาหันหลัง
แกงทุกวัน
เออพี่ยาหันหลังไม่แตก เออมันเป็นตรงนี้พี่ยาเวลาเราหันหลังเดิน
อันนี้ฟักแพง
ไม่มันสัญญาณไม่ได้ไม่ต้องหันหน้าคุย
อันนี้ฟักแพง
ตัวรับสัญญาณ
ร้อยเดียว ไม่ได้กำไร
ฟังฟัง
มะขามอ่อนมีนะ
หันหน้าแตก
ร้อยแล้วมันก็โทษ
แปลกไหมเสียง
เออเวลาหันหลังเดินครับมันเลยแตก
อ๋อเวลาหันหลัง
เดี๋ยวลอง
พี่เอกต้องเดินนำหน้าดิอย่าเดินตามหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวลองถ้าลองถ้าลอง
ลองเท่าไหร่ลอง
เสียงภาพไม่ชัดเจน
ตัวรองถุงละเจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดเจ็ดสิบเหรอ
สวัสดีครับการตลาดเก่งมาก
มึงเอาไหม
งั้นผมขออนุญาตปิดไมค์นะผมปิดไมค์ไม่เป็นไรนะ
อันนี้อะไรอะพี่ยา
เอา วัด
วัก
พักก่อนพักก่อน
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไอ้นี่เขาเอาร้อน หน้าได้ เหลือไปไหน
แก่
เออเอาไปสองถุงแก ว่า ได้เหรอ
พี่ดูครับ
ห้าถุง
เสื้อแดงไม่ใช่สามีพี่ยานะ
เพื่อน
เพื่อน
โอ้
<laughs>
เพื่อนพี่ยาไม่ใช่สามีเป็นเพื่อนกัน
เพื่อน
เพื่อนเพื่อนกันกี่ปีแล้ว
เป็นเพื่อนกันมาจะยี่สิบปีแล้ว
อ่า
ตั้งแต่หัวยังแบบว่า
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนทั้งเมียทั้งผัวผัวมันเอาหัวเล่นเลย มันตบหัวเรา
เอาไป
เพื่อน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 นะครับเพื่อน
บวกหกสิบ
ห้าเลย
ห้าถุง
พี่ยาขายกับข้าวพรุ่งนี้
ห้าถุงก็เลือกถุงมา หกสิบบาทบวกเดียวดิให้เขาขายก่อน
ได้ทำ กันแต่เช้าตรู่แน่เลย
โอ้
นี่ก็แม่ค้าทำงาน
ใช่ครับ
หกสิบบาท ถ้าหมดกองไม่ห้าสิบหรอก
ของถูกมากเลย
นึกว่านึกว่าได้ครับ
ตลาดไทยมาเลยครับ ตลาดไท
ห้าหกสิบบาท
พี่ยาสะพายกระเป๋าเท่มากเงินเต็มกระเป๋าเลยมั้ง
เอานี่เอานี่เอานี่เอารับเลย
ต้องส่องไหมส่องไหม
เนี่ยขายดีบวบอ่ะพี่ยา
บวบขายดี
ใช่
นะ
เออ
เอามะม่วงเปรี้ยวไปขาย
มะม่วงเปรี้ยวไปขายโลอะไรโลยี่สิบ
สิบแปดบาทพอพี่
แปดบาทขายยี่สิบห้า
อืม
เอามาสองถุง
มันไม่มีใคร
สองถุง
เราไปขายสามสิบก็ได้
น้ำดอกไม้สีเขียว
สองถุงเอามา มะเขืออะไรมะเขือ
ตลาดไทยครับพี่ยาอยู่ตลาดไทย
ฮะ ถูก
เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสิบบาท
อุ้ยถูกพี่ยาถ้าร้อยสิบบาทถูกนะ
โอ้ยโอ้ย มะเขือไหม
เก่า
ไม่เนี่ยอ่อนด้วย อ่อนอ่อนดูพี่จังดู
แล้วทำไมนู้นมันสองร้อยกว่าบาท
สวยเพราะอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็พี่อะไรนะ
อ่อน
แล้วอ้อนต้องทำไง
กินไงชิมไง
อ๋อ
อืม อ่อนอ่อน
ชิมแบบนี้เลย
โลละสิบเอ็ดบาทเอาไปมีกี่ถุง เอาเอาสิบถุง
ห้าสิบถุงพี่ยาไหม เอาสิบถุงอ๋อ
มะเขือเนี่ยถ้าขึ้นขึ้นก็
อ่อนอ่อน
บัวแตงไทยไปด้วย
มะม่วงเขียวเสวย
พี่ยาร้าน
แตงใต้พี่ยาเริ่มขายวันไหนจะพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่ยาจะเริ่มขายแล้ว
มันไม่มีไง
เกือบเสวย
ที่ขนมบอกที่สูงเหรอ
เนี่ยสวยนะ มันไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ
อย่าง อย่างอย่างเบอร์นี้นะครับเนี่ยมันเป็นเบอร์เบอร์คัดออกจากนี้ อันนี้หนึ่งถึงอันนี้ยี่สิบหกบาท ราคายี่สิบหกบาท
แต่โน้นสิบเอ็ดบาท
อันนู้นสิบเอ็ดบาท
เอาไปยัง
แต่เราไปขายให้คนกินมันก็ต้องแบบนั้น
เฮ้ยนี่นี่มาดูมันเหมือนกันเลย
ขอบคุณครับพี่นเรศกดคนแรกเลย
ถ้าเราไปขายแพง คนซื้อน้อยไง
แล้วมันอ่อนแล้วมันสวยอ่ะ
แล้วคนที่สามสิบกดยังครับ
มันไม่ได้ต่างกันเลยความอ่อนน่ะมันไม่ต่างกันเลยนะแค่แค่แบบว่ามันคนละสวน
ใช่ไหม
สวนเนี้ยต้นทุนแพง สวนเนี้ยต้นทุนถูกกว่า
เดินทางมาใกล้ไกลไม่ต่างกั่น
ใช ไม่ต่างกันมันอยู่คนละสวนนะ เฮ้ยแล้วผักบุ้งอ่ะผักบุ้งอ่ะวันนี้เท่าไหร่ ฮะ สามพันคนดูพี่เอกเท่าไหร่
พันสาม
พี่เอกไลฟ์ในไหน
นี่
อ๋ออันนี้ไลฟ์ใน TikTok สามพันคนดูสวัสดีคือว่ามาซื้อผักเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปบวกบวกบ้าง มาซื้อผักเนี่ยมันร้านเนี้ยบางทีอ่ะเนี่ยเขามาแพงกว่าเขาก็ขายแพงกว่าร้านเนี้ยมาถูกกว่าเขาก็ขายถูกกว่า
ช่องเราอย่าไปยอมแพ้ครับ
ตะไคร้ตะไคร้
กดไลค์กดแชร์ครับ
ตะไคร้อะไร
แปดบาทครับมีเบอร์สวยอยู่ตรงไหน
แปดบาท
ช่องอื่นเขาสามพันเป็นพัน
ตะไคร้เอาถุงหนึ่ง
ช่องเราห้าร้อยเอง
ตะไคร้ถุงเดียวพอเนาะ ใช้ใช้ใช้
มะเขือเปราะตลาดนัดที่บ้านโลละห้าสิบหกสิบ
อันนี้โลละสิบเอ็ดบาท
อันนี้คือต้นทุนเรียกว่าต้น
เออ นี่มาดูมะระนี่พี่เอกโคตรถูกเลย
ทำไมมันถึงถูกอ่ะ
หกสิบบาท นะไม่ทันต่อเลย
ห้าสิบ ยำท่านต่อเลยลดให้เลย
พี่ยาไม่ได้ต่อนะเขาให้เองเออ
อ่า
ถ้าเบอร์เนี้ย สี่สิบบาทไม่ลดเบอร์นั้นกูบอก สี่สิบบาทไม่ลดให้หรอกไม่เอาหรอกเบอร์นั้นเอาเบอร์สวย นะ สี่สิบบาทไม่ลดหรอกแต่สามถุงร้อยอ่ะเออเออเอาดิเอาดิ สามถุงร้อยมึงไม่เอาเหรอ
สวัสดี รออะไรล่ะ
รออะไรเลือกเลยทำต้มมะระ
รอเรือไง
นี่นี่นี่ถ้าเราเอาไปต้มมะระเราเราไปได้พี่เอกนี้
ใช่ครับก็มาค้าหาอาชีพเสริมบ้างดูเป็นแนวทางได้ครับ
แล้วสามถุงร้อยอย่างเงี้ยมันได้เยอะ
เอ้ยถ้าอย่างนี้นี่พี่ยาไปทำอะไรเนี่ย
ต้มมะระไงต้มต้มจืดยัดไส้หมูสับ
ยัดไส้เหรอ
อ๋อ
พรุ่งนี้พี่ยาจะต้มให้ดู
สวัสดีครับพี่มาลี
ต้มมะระในตำนานถุงละยี่สิบ
ตั้งแต่ดินแดงไงตั้งแต่ดินแดง
ถุงละยี่สิบ
แล้วเวลาพี่ยาทำทีนะพี่ยา
ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้เพิ่งจะเอ
ถุงละยี่สิบนี่มะระกี่ก้อน
สอง่ลูก
อคนกดน่าจะยี่สิบคนปะ
โอ้
สองลูกสองลูกเอาเร็ว
ซื้อเวลากี่โมงถูกพี่ยา
ดูช่องนี้ดีจัง
ซื้อเวลากี่โมงไงถึงจะได้ผักถูก
ดียังไงครับพี่นเรศ ช่วยโปรโมทหน่อย
หรือเวลากี่โมงก็ประมาณเนี้ย
อันนี้อันนี้นี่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  มาสามถุงร้อย
เจ็ดร้อยยี่สิบสามครับเจ็ดร้อยยี่สิบสาม
สามถุงร้อยเอามาอีก เอามาอีก
ขายข้าวแกงสิบบาทวันไหนบ้างร้าน
ไม่เอาอันนั้นไม่เอา
เอาใหญ่ครับ
นู่นเอาใหญ่ๆชอบใหญ่ๆ
ขนมครกยังอยู่ไหมขนมครกไม่ไม่ไม่อยู่แล้วครับน่าจะกลับไปใต้
ใหญ่พี่ยาถ้าใหญ่ยัดหมูเยอะดิ
ก็พี่ยาชอบไงเพราะว่าอะไรเพราะเวลากินแล้วมันแบบว่ายังไงอ่ะ
แล้ว เอ่อข้าวแกง ข้าวแกงเห็นพี่ยาบอกจะเริ่มขายพรุ่งนี้แล้วจะมีทุกวันมั้งครับ
ถ้าเป็น อันเล็กๆเนี่ยเวลากินแล้วมันไม่น่ากินแล้วต้มออกมามันจะไม่อวบ
เอ่อร้านพี่ยาหยุดทุกวันจันทร์นะครับ
อ้าวลดอีกแล้วเอาไปสิบถุงเลยไหม
อ๋อใหญ่ๆอ่ะ
เอาใหญ่ๆพอเวลาเรายัดเรายัดไส้หมูเยอะเราไม่เสียดายแต่เวลาต้มออกมาแล้วมันดูใหญ่ดูอวบดูแบบน่ากินมาก
อ๋อมันน่ากินกว่า
เออแต่ถ้าเราอันเล็กๆไปเนี่ยมันไม่น่ากิน
อืม
ใช่ สิบถุงไปเลย
เสื้อแดงเป็นเพื่อนพี่ป๋องรู้จักพี่ป๋องปลาปลาแดดเดียวปะ
มีผักกาดเขียว
ใคร
พี่ป๋องปลาทอด
ออก
ใคร
มาลุมยังคะ
ไม่ใช่สามีเสื้อแดงมีคนมีคนมาบอก
เอ
เป็น่แฟนที่ไหนล่ะเป็นเพื่อน
อเป็นยังไงเนาะ
เพื่อน
กัน
เพื่อนตั้งแต่สมัยอยู่ดินแดง
อันนี้ไปต้ม
ผักกาดเขียว
พี่ยา
พรุ่งนี้หมดแน่นอน
ออกมาลุม
พี่ยา
นะ
ต้มยังไงให้มะระไม่ขม
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกัน
อืม
ต้มให้ดูเลย
ผมเคยกิน
ต้มยังไงก็ไม่ขมแล้วก็หวานแล้วก็อร่อย
ไม่ขม
ภาพชัดเสียงชัดถูกใจครับขอบคุณครับมันก็มีบ้างครับบางทีก็
ปกติเลยผมไปกินที่อื่นนะขม กินของน้ายาไม่ขม
ภาพอาจจะไม่ชัดนะ
สวัสดีสองพันเจ็ดร้อยคนดู
ไม่เอา
กดไลค์กดแชร์
โอ้แต่นี่อยากได้เอส
เอานี้ไปขาย
ยี่สิบสี่ เลยอะ
คือ
มีสปอนเซอร์ไหมครับ
พี่ป๋อง
เอส
ขายเบอร์นี้ไปขายเบอร์นู้น
ยี่สิบสี่
เออส่วน
เอาไปต้ม
เป็นกำลังใจ
เอ่อเฮียก็จะดูแลเรื่อง
เบอร์นี้พอ
ดูแลโรงงานของพี่ยาตลอด
พรุ่งนี้ร้านเปิดแปดโมงครับเปิดปกติ
ต้องเฝ้าให้ดูแล
โอเค
โกดังครับมีพี่ป๋องเข้ามาพี่ซื้อผักพี่ยา มาช่วยพี่ยาขนของ เป็นเพื่อน
สีน้ำตาลสวยเออเอาหมดทั้งแถวเลย
เพราะแบบขายดินแดงครับทอดปลาขายอะไรกันอยู่ตลอด
แถวเนี้ย นี่ พ่อค้าจะบอกเลยว่าแถวริมนี้สวยกว่า
อ่า
เออนี่
พ่อค้าจะเชียร์ของดีให้ด้วย
ใช่พ่อค้าบอกเลย
ที่สัตหีบ ผักกาดเขียวขาดตลาดโอ้ผักกาดเขียว
หัวมันได้ยังยา
เคยไปเจอต้มมะระพี่ยาที่ดินแดงอร่อย
เดี๋ยวลองเดินดูไปเรื่อยๆนะครับว่าเออจะมีหรือไม่มีนะครับ
มีลูกค้ามาแล้วบอกว่าเคยซื้อมะระที่ดินแดง
มะม่วงเราไม่เคย มันเป็นแค่งานมะม่วง ไม่น่าไหนนะ